ภาษาเทพสวัสดีวันจันทร์เริ่มสวัสดีพี่ไมค์คีโมตุยลำตายวันจันทร์นานุย
สวัสดี ลุงเก๋อ วันจันทร์
ใช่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 มาทีมาโทมาทีมาโทมาทีมาโทสวัสดีวันจันทร์
สวัสดีวันจีสวัสดีวันจันทร์เลยนะทุกคน
ยกมวยปริไม้ปรสวัสดีรันจรนันตา
สัตว์มาแล้วเขมรทำไมอ่ะ
กันตั้งแต่พี่สายเลย
โหดจัดอะ
หลงปัน
วันจันทร์
ไอ้เหี้ยนี่กูไม่คาดหวัง
ได้เยอะได้อยู่ได้อยู่จากคิดมาในใจ
เลยจริงที่ว่าว่าว่าวันจันทร์
กระจอกมาก
นี่ไง
แล้วแดงแล้วแดง
พี่ไอ้เขามุกเก้าศูนย์นะ
ผู้ใหญ่เสียเส้นนะ
เกิดไม่ทันเกิดไม่ทัน
คมกิตติวิมลชนะ
เก่งมากเก่งมาก
สวัสดีวันจันทร์
ไปดูนะ
วันจันทร์
จันทร์
อ่า
ทุกโรงภาพยนตร์
วันที่
วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้นะครับ ไปดูกัน
ไปดู
ทีนี้ก็ช็อตไปดูทีนี้ก็ช็อตไปเลย